สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊เอ๋นะคะ เจ๊เอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้จะพามาชมกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็นรุ่น Open Cab Gear Auto นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถรุ่น XLS ค่ะ เป็น NEXTGEN นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ 890,000 บาทนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ 170 แรงม้า แรงบิดให้มาถึง 405 นิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เราก็ทำการตกแต่งเบาๆนะคะสำหรับสายที่แบบว่าชอบติดตั้งเป็นคอกหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูตัวอย่างคันนี้นะคะ ว่าเรามีการเสริมคอกให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าเห็นไหมคะเป็นรังผึ้งนะคะที่มีเยอะเลยรังผึ้งเห็นไหมคะรังผึ้งเนี่ยใหญ่มากๆเลยระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วตัวหนังสือสีโครเมียมนั่นเองค่ะ ในส่วนของกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะสำหรับรุ่นนี้นะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector LED มาพร้อมกับไฟ daytime running light ให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นคิ้วล้อตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตรงนี้นะเป็นดำด้านนั่นเองนะคะสำหรับล้อแม็กนะคะคันนี้นะคะเราก็ได้ทำการนำล้อแม็กของตัว e v e r e s t Sport นั่นเองค่ะนำมาติดตั้งกับรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 20 นั่นเอง คันนี้ไม่ได้ยกนะคะ ใช้แม็กของตัว e v e r e s t Sport นั่นเองใส่ได้นะเพราะก็แก้มหน้ายางตรงนี้คือสามารถใส่ได้แล้วก็ไม่ได้ติดในเรื่องของตัวซุ้มล้อด้านหน้าด้วยนะคะสำหรับใครชอบแนวนี้แบบนี้นะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรุ่น Euro 5นะคะตรงแก้มด้านข้างเนี่ยจะไม่มีคำว่าเทอร์โบแล้วนะคะ จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศให้เหมือนเดิมนะคะ ช่องตัวนี้ระบายอากาศได้เหมือนเดิม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะมีแบบติดขีบเป็นส่วนของตัวโครเมียมให้ด้วยค่ะ กระจกหูช้างนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ จะเป็นกระจกหูช้างที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ เราติดตั้งฟิล์มเป็นฟิล์ม เราติดตั้งฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันอยู่ที่ 10 ปีนั่นเอง พร้อมกับตัวกันสาดนะคะสำหรับรุ่นนี้อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นรุ่น Open Cab นั่นเองเนาะนี่เป็น cab เปิดได้นะคะ แบบนี้เลยนะ เปิดแบบสะดวกสบายง่ายๆ เหมือนเราเปิดตู้เย็นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวมือจับประตูเนี่ยก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเอง อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะสำหรับตัวด้านหลังเนี่ยเราใส่เรื่องของตัวคอกกระบะด้านหลังให้นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นทรงเสมอเก๋งนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ยึดเกาะตามรูของที่ฟอร์ดเจาะมาให้เรียบร้อยนะคะ งานอันนี้เนียบมากๆเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยยังมีบันไดเหยียบด้านข้างเหมือนเดิมนะคะสำหรับรุ่น Euro 5นะคะ จะมีบันไดเหยียบด้านข้างให้สองข้างเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะได้อัปเกรดเป็นไฟท้ายแบบเต็มดวงนะคะ เป็นไฟท้ายเดียวกันกับตัว ที่เป็นตัว Wildtrak นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมตัวนี้จะมีตัวกั้นของด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตัวฝากระบะท้ายเนี่ยเราติดตั้งในส่วนของตัวโช้คอัพนะคะที่เป็นรุ่นของตัว GT นะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโช้คอัพในเรื่องของตัวช่วยเขาเรียกอะไร ช่วยผ่อนแรงนะคะ เวลาแบบเปิดฝาท้ายกระบะนะคะ แล้วก็พื้นปูกระบะเนี่ยเราปูให้เรียบร้อยทุกคันเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ใครอยากติดตั้งในส่วนของตัวผ่อนแรงที่อยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะสำหรับรุ่นนี้อยู่ตรงฝาท้ายกระบะแล้วนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ ติดตั้งพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังให้ด้วย มาพร้อมกับตัว เส้นกะระยะด้านหลังให้ด้วยค่ะ กันชนท้ายนะคะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองมาพร้อมกับตัวไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ ตัวหนังสือด้านหลังก็จะปั๊มเป็นตัวหนังสือปั๊มกับตัวถังรถเลยนะคะคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ ติดตั้งสติกเกอร์ตรงรุ่นเลยเป็น XLS นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ยังมีบันไดเหยียบด้านข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีมาให้กับตัวรถเลยไม่ต้องลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในนะคะ ในส่วนของภายในนะ ตัวนี้นะคะติดตั้งเบาะหนัง เบาะหนังเนี่ย จากรุ่นเดิมถ้าเป็นตัวเดิมๆของเขาเนี่ยจะไม่มีเบาะหนังนะเป็นเบาะผ้านะสำหรับรุ่น Open Cab นะคะ ตัวนี้ติดตั้งเป็นเบาะหนังให้ แล้วก็เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ ในส่วนของตัวเบาะหนังลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำก็ได้นะคะ ชอบสีไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับพนักพิงหลังได้นะคะ ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทา แลมโบให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบ Sync 4A เป็นดิจิตอลนั่นเองค่ะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้เป็น Android หรือ iPhone นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ รองรับได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยยังสามารถเป็น โหลดแอปพลิเคชันนะคะของ Ford Pass ได้ด้วยนะคะ ของตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้สามารถหาพิกัดรถได้ด้วยนะคะ ดูตำแหน่งของรถยนต์นะคะ ไม่ว่าจะแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้6 speed นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ auto start stop นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด 4 โหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ยังให้มากับตัวช่องเสียบสาย USB แล้วก็ Type C มาให้ด้วยพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ แต่พวงมาลัยของเราสามารถปรับขึ้นลงนะคะ ปรับขึ้นลงได้นะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ปรับอย่างนี้ยกขึ้นยกลงนะคะ ดึงเข้าดึงออกได้นะคะ สามารถปรับได้ 4 ทิศทางนั่นเอง ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยก็ยังมีmultifunction ที่พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าก็สามารถปรับลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะคะ ไม่ต้องละสายตานะคะไปที่หน้าจอนั่นเอง ในส่วนของตัวหน้าจอด้านหลังนะคะ ที่เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วเนี่ยก็เป็นดิจิตอลเช่นเดียวกันนะคะ บอกในเรื่องของตัวความเร็วที่เท่าไหร่ แล้วก็บอกสถานะในเรื่องของตัวน้ำมันในถังวิ่งได้อีกกี่กิโลนั่นเองค่ะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ให้มาถึง 2 ดอกนั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นระบบบิดสตาร์ทนั่นเอง ในส่วนของตัว ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มในเรื่องของการปรับไฟหน้าสูงต่ำนะคะเนาะแล้วก็ปรับในความส่องสว่างของหน้าจอตรงด้านหลังพวงมาลัยด้วยนะคะ กระจกนะคะ ตัวกระจกขึ้นลงนะคะ ทั้งหมด 2 บานเนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะคะ แต่พับเก็บมือนั่นเองนะคะสำหรับสีนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกสีสีนั่นเองค่ะ สีขาว สีดำสีเทา สีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะทราบนะสามารถโทรเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0633681441 ค่ะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้ยังมีระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานมาให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS EBD ESS นะคะ แล้วก็ระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำมาให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะ มาพร้อมกับตัวระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะขนาดเกิดเหตุฉุกเฉินตัวนี้มีโทรหา 1669 ให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ วันนี้นะคะก่อนจบคลิปลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจ๊เอ๋นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้เจ๊เอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ